ตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหอคำนะฮะเรามาดู การทำลูกหยีนะครับ ลูกหยียักษ์ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ย เป็นกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็เป็นแหล่งซื้อของฝากด้วยนะครับของบึงกาฬ นี่ครับกล้วย ลูกหยี
เรียกป้าไม่หันนะคะ เรียกพี่
สองมือเลยติดกันแบมือแบ
นี่สวย มันเป็นผลไม้หรือว่าเป็นอะไรคะ
ฮะ
มันเป็นผลไม้หรือเป็นอะไรคะ
เป็นผลไม้ต้น
อ๋อ เป็นผลไม้ก็คือลูกหยีเลย
ลูกมันก็ชื่อว่าลูกหยีเลยป่ะฮะ
ค่ะนะ
อ๋อ
ตัวนั้นยังไม่แก่เม็ดสีดำนะคะข้างในนะ
ลูกสดๆเป็นยังไงเอ่ย ข้างในนั่นโอเค
สีดำค่ะ
อ๋อหนูนึกว่ามันเป็นไอ้ขนมหวานๆลูกหยีมันเป็นผลไม้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ ค่ะ
มาจากฝั่งลาวเหรอ
ค่ะ
ฝั่งเราไม่มีเหรอคะ
ฝั่งเราปลูกอยู่สวนป้าเขากำลังเป็นดอก
อ๋อ
100 200นี่แหละ
อืม ขอจับหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วเรามาทำขบวนการอะไรครับถึงเป็นแบบนี้
เอามาเชื่อมเป็นลูก
เชื่อม
หยี ขูดมันก็ทำเป็นทัฟฟี่
เออเออเออหนูเคยกินอ่ะ
นี่
อันนี้เชื่อมเหรอครับเนี่ย
ยังไม่ได้เชื่อมค่ะ
อ๋อยังไม่เชื่อม
อันนี้เพิ่งแกะออกมา
เพิ่งเอาออกมาจาก
อ๋อนี่แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะแกะออกมาเป็นอย่างนี้
อ๋อมันจะมีเป็น
ไม่ค่ะ
เหมือนมีเป็นผงๆอะไรสักอย่าง
เนื้อที่มันยุ่ยแล้วก็ไว้เอาไปทำทัฟฟี่นี่กวนทำทัฟฟี่
อ๋อเนื้อมันจะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ทานได้ยังคะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ได้แต่มันเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอขอเทสได้ไหมครับ
ค่ะ
แหม
ไหนชิมดิ
ได้เลย
ได้
ขอเทสหน่อยนะ
เอาเสร็จนี่ๆนะ
เป็นค่ะตอนนี้เชื่อมเสร็จแล้วนี่
อ๋อนี่เชื่อมเสร็จแล้วเป็นไง
ค่ะ
เหมือนมะขามเนาะ
อืมเปรี้ยวเนาะ
ค่ะเปรี้ยว
ข้างในนะครับลูกหยีก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้
ค่ะ
ใครเคยกินนะครับอันนี้แบบเป็นลูกสุก
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปเชื่อมอีกทีหนึ่ง
ถ้าเราเอามาแกะ
ถ้ายังไม่เชื่อมนะครับโลละ100 กว่าบาท ถ้าเชื่อมแล้วก็250 ถึง 300 นะ
จ้ะ
ลูกหยีกวนนะครับ ธรรมชาติจาก ลุ่มน้ำโขงนะครับ กล่องอย่างนี้นี่กล่องละ50 บาทนะครับ มากินเล่นนะครับ ทานที่ออกมาเป็นถุงแล้วนะครับนี่ครับ อย่างถุงนี้35 บาทนะครับ แล้วก็ถุงเล็กๆนี่20 บาท นะฮะถุงละ35แบบนี้นะครับถุงละ50 บาทนะครับถุงใหญ่หน่อยนะครับ มีแบบมีเม็ดแล้วก็ไม่มีเม็ดนะครับแกะแล้วแบบกวนก็มีนะครับอันนี้แบบกวน
กวนนี่คะ
ดูที่เขาแปรรูปไปแล้วนะครับวันนี้อยากเห็นของจริงบ้างเลยไปดูที่สวนนะครับว่าลูกหยีเนี่ยเม็ดสดๆเนี่ยจากต้นเป็นยังไงนะครับ นี่คือเม็ดที่มาจากต้นนะฮะ ปลูกในเมืองไทยเนี่ยแหละนะครับ ของทั้งกลุ่ม แม่บ้านเนี่ยแหละฮะ อันนี้ครับคือลูกหยีนะครับ ลองเก็บมาแล้วแกะให้ชมกันนะครับว่าเป็นยังไงนะของจริง